ซีนแรกพระเอกนายนภัสก็ฮอตจัดได้ประกบสี่สาวทันทีแท็กทีมกันมาทางนางเอกมินรันาวีน้ำหวานปูริตาโยชิรินลดาและเคสมาริรินบรรยากาศการทำงานต่างคนต่างตื่นเต้นเพราะเพิ่งได้เข้าบทบาทคาแรคเตอร์ตัวเองครั้งแรกแถมฉากก็ไม่ง่ายเป็นโมเมนต์เลือกลากคู่พระนางเข้าใจผิดกันและไม่ชอบหน้ากันแต่หนุ่มนายรับมือสี่สาวสบายมากนี่แค่เลเวลหนึ่งต่อไปจะสนุกปวดขึ้นแน่นอนขอกำลังใจส่งมาที่กองโทษฐานที่รักเธอเยอะๆเลยค่ะครับก็วันนี้เปิดกล้องวันแรกนะครับของละครเรื่องโทษฐานที่รักเธอครับเป็นไงบ้างครับทุกคน <L an> ตื่นเต้นมากเป็นวันแรกกัน <S <S <force> เนาะจริงทุกคนก็คือแบบตื่นเต้นแล้วก็มีความแบบไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง <S 2> <S 2> <S ก็จะต้องมีการจูนกันเกิดขึ้น <S 2> <S 2> <S สำหรับคนรอบตัวของเราเนี่ยมีความผูกพันหมดเลยครับ <S 2> <S 2> <S เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมง,งานกับนักรแสดงทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลย <S 2> <S 2> ทุกคนน่ารักหนูนก็รับบทเป็นพี่หวานะคะเป็นผู้จัดการสาวเนาะเป็นละครเรื่องแรกเลยค่ะก็เกรงอ่านบทอ่านแล้วอัดอีกเคสค่ะรับบทพระพายเป็นน้องสาวของพี่วายุเป็นการถ่ายทำที่สนุกสนานแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับคิวแรกเนาะฝากทุกคนด้วตามล โทษฐานที่รักเธอนะคะมีครบทุกรสแล้วก็รับรองว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ